สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่อง SGOT LAND กันอีกเช่นเคยครับและในครั้งนี้ครับทุกคนผมสิพาทุกคนมาที่ฟาร์มช.เพื่อนเกษตรฟาร์มครับทุกคนซึ่งที่เห็นข้างหลังก็คือม้าครับทุกคนตัวนี้เนาะผมตั้งชื่อเล่นๆมันก็คือม้าบ้องครับทุกคน
เพื่อนๆจะทำอย่างไร หากได้ยินเสียงของหมาวิ่งไปมาในยามค่ำคืน มันไม่ใช่เสียงหมาธรรมดาทั่วไป แต่หากเป็นวิญญาณร้ายที่ออกมาหากิน และพรากชีวิตของผู้คนทางทีมงานได้หยิบยกตำนานของผีม้าบ้อง มานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันครับ
โดยที่จริงชื่อเล่นจริงมันชื่อดิสนีย์นะครับเนาะราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นนะคิดว่าอาประมาณนี้ครับทุกคนจะเห็นสีมันเนาะเป็นสีจางๆครับบ่เป็นสีขาวใสนะครับเนาะในครั้งนี้ครับสิพาทุกคนมาอาบน้ำม้ากันครับทุกคนอ่าโดยข้อคำเตือนในการอาบน้ำม้าคือห้ามไปด้านหลังของมันแล้วก็อย่าเสี่ยงอย่าชะล่าใจนะครับถึงแม้ว่าขามันจะสกปรกเขาก็อย่าไป เอามือไปลูบใต้ขามันมากเกินไปเขาก็ต้องยื้อๆมันครับโอเคมาเบิ่งลักษณะทางกายภาพของม้ากันดีกว่าครับ โดยหลักๆแล้วครับทุกคนม้าก็สิมีแบบแผงข้อมองนี้นะครับทุกคนเห็นบ่ อันนี้ก็สิตัดเดือนละเทียครับโดยที่บ่ให้มันสั้นเกินไปหรือยาวเกินไปนะครับเนาะมองนี้ที่จริงบ่ต้องตัดเลยแต่ว่าตรงเนี้ย ก็คือต้องตัดมันครับอันนี้เริ่มยาวแล้วเห็นบ่ แล้วก็หน้าตามันสิมีความเป็นแบบคล้ำๆดำๆแน่จักหน่อยบ่ต้องตกใจไปนี่ก็คือความแบบสกปรกของมันครับทุกคนอ่ามาสิพาทุกคนมาอาบน้ำม้ากันแต่ว่าสิบ่ขึ้นมันเด้อ่าเพราะว่ามันมันบ่ค่อยขึ้นปานใดอ่ะเออโอเคมาทำการแก้เชือกกันดีกว่าโดยหลักๆแล้วคันไผที่มาฝึกงานอยู่นี่เนาะครับเนาะก็ สิได้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับทุกคนบ่ว่าสิเป็นการกวาดขี้ปล่อยงัว เบิ่งนั้นเบิ่งนี่นะครับเนาะเบิ่งการเป็นสัตว์ของงัวก็ต้องเบิ่งทุกอย่างครับ อันนี้ก็โยงมันมาหลอนใจเศร้าๆน้ำมันก็สิบ่ค่อยกินน้ำดอกเพราะว่ามันสิไปกินที่เดียวยามมื้อแลง โอเคครับมา เฮาก็สิ ชแวบไปนี่เลยเอาเชือกมันออกมาจากด้านหลัง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น เอาละ เขาสินำม้าตัวนี้ครับทุกคนไปผูกไว้หมองอาบน้ำงัวเนาะครับเนาะแล้วเขาก็ทำการชะโลมอาบน้ำให้มันครับโอเคไปตามไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ มาเร็ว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  ตัวนี้มันอาจสิแบบ จังไดวะ มันอาจสิเวลาเขาจูงแบนบ่มันสินำหาหญ้าแล้วมันที่นี่มันก็สิบ่ไปเด้ มันก็สิติดติดขัดน้ำหญ้าเลยเพราะว่ามันแบบหยามนะพี่ มาเดินลงมาเดินลงมาไอ้มาบ้อง จึ๊บจึ๊บจึ๊บเห็นว่ามันแลน สีแท้จริงของมันก็จะเป็นสีขาวไข่นะครับเนาะ โคตรสวยเลย คันใครอยากได้หรือสนใจก็ติดต่อได้ที่ช.เพื่อนเกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะ เอาละเขาจะนำมันมาผูกไว้ตรงนี้ครับ นี่เลย มองนี้ครับก็จะเป็น เอ่อหมองเก็บน้ำนะครับเนาะของฟาร์ม มาบ้องมา รับกรรมอาบน้ำนะจ๊ะ ขึ้นเคียงเลย มาขึ้นมาขึ้นมา เขาจะทำการผูกไว้ตรงนี้ครับทุกคน มาแบบนี้ เชือกก็ต้องรัดให้แน่นๆ ผูกจะในระบาดที่นี่ แบบนี้ นี่ครับเขาก็จะ ทำการผูกมาแบบนี้นะครับเนาะ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เลยคืออย่าชะล่าใจเด็ดขาด ซึ่งมันอาจจะแบบเตะได้นะครับเนาะต่อให้เป็นม้าฝึกปานใดก็ตามสัญชาตญาณมันก็ยังมีนะ เอาละคงสิแน่นแล้ว รับผลกรรม เอาเป็นว่าเดี๋ยวที่ไปเอามองในอาบน้ำอ่า ของพวกสัตว์สรรพสิ่งนะครับนำมาอาบน้ำให้มันครับจะอาบให้ทั้งงัวทั้งควายทั้งม้าครับ ก็แชมพูธรรมดาของเขานี่แหละ นี่ครับก็จะมี งัวโยนคางมีพร้อม โอเคเดี๋ยวมาหามองกัน แชมพูอาบน้ำงัวกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้ก็หาได้แล้วประมาณสี่สิบสามนาทีนะครับเนาะประมาณสิบสามนาทีเออห้องกระทั่งหาผัวแต่ว่าผมเห็นยังแวบๆอยู่มึงนี่ ก็คือนะ ถ้าเป็นงูงูคงสิตอดอ่ะนี่ดิ นี่คือแชมพูอาบน้ำงัวอาบน้ำกล้วยแล้วก็อาบน้ำม้าครับทุกคนก็เป็นแชมพูคนนี่แหละอ่า อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับเนาะ โอเคไปอาบน้ำให้มันกันดีกว่าครับ อันนี้ก็ที่ ผสมกับน้ำเปล่านะครับเนาะ เพื่อให้มีความเจือจางของสารเคมีให้พร้อม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เขาแยกมาจากอันนี้ครับ นี่เลยแล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์ในการอาบน้ำม้าเขาครับโดยขั้นตอนแรกเขาก็สิขยับมานี่ก่อนเนาะครับเนาะ อันจะอีหยังนี่เที่ยง อาบไปอาบมามาเลยจิติ เขาก็มาเติมนี่ก่อนนะครับทุกคน มาแบบนี้ เทไปเลย อันนี้มันยังพอมีอยู่เขาก็ใส่อันนี้แหละ บีบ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  แบบนี้ครับ น้ำไม่ต้องใส่หลายก็ได้ครับทุกคนก็พอประมาณเนาะ จากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากัน ก็จะได้น้ำยานี่ครับทุกคนก็จะมีความเข้มข้นเล็กน้อยเนาะเห็นป่ะ มีฟองแล้วก็ถือว่าใส่งานได้ครับก็น้ำหนีแช่ก่อนเลย แล้วเราก็มาทำการ เปิดน้ำใส่มาครับ แบบนี้ครับผม เป็นยังไงเย็นชื่นใจหรือเปล่าบอกเลยว่าน้ำแห้งมาครับ นี่คือเขาก็มาอาบไปเรื่อยๆ จุดอันตรายคือจุดนี่แหละนี่แหละนี่แหละเห็นป่ะเห็นป่ะ เริ่มละมีความปฏิกิริยาเริ่มละ พออาบไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาต้องบอกว่าอยู่นี่อาบประมาณเดือนหนึ่ง อยู่ประมาณหาเทียครับผมที่บ่อาบดูนะครับเนาะ เห็นว่าความสกปรกมัน มีความเป็นสีน้ำตาลไหลลงมาครับนี่ละคือการที่มาบ่ได้อาบน้ำมาหลายมือนะครับเนาะ เราก็ทำการอาบให้มัน มาก็คือเขาอยากเห็นมันให้มันตกใจนะครับเนาะให้มันตกใจคือมันจะแบบ ดีดไปเลย อันนี้ก็คือส่วนของผมมัน ผมของผมมานะ ว้าวกินกินตัวแรงนะลูก อาบน้ำให้มันสะอาดสะอาดหน่อยนะ กินตัวแรงนะลูกนะ โอเคส่วนนี้เขาต้องอาบ โอ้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  ลูบหน้าจักน้อยเนี่ย หน้าแลไปปื้ออยู่ผู้สาวมากนี่ มองนี้เขาก็ลูบมากๆเลยครับ โอ้ นี่ครับทุกคน ใครที่ตัวเตี้ยมาอาบน้ำมาเนี่ยคือสิบ่ได้นะสูง มาสูงมากครับอ่ะ นี่แบบนี้ ใต้ท้องก็ต้องฉีดนะครับนะทุกคนเห็นปะ มีความกระตุกนิดหน่อย แต่ดีอยู่น้ำอยู่นี่แห้งดี สุดยอดเลย ใส่ข้างเขาก็ทำการ ล้างคอมันพร้อมล้างข้างมันพร้อม โอเคครับมา อันดับต่อไปก็คือปิดน้ำนะครับเนาะแล้วก็สีทำการชะโลมมาแล้ว นี่เลย อันดับแรกเขาก็ ลูบจริงละ ขยำขยำแบบที่นี่ เพื่อให้เกิดฟอง โดยเขาจะเน้นบริเวณนี้มากที่สุดเลยนี่มองนี่ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ เอาง่ายๆให้มันกระเปียกจะเหมือนผมคนเนี่ยแหละที่เขาต้องสระตัวมือนะครับเนาะ เขาก็ขยี้ขยี้ขยี้แบบนี้ ตรงใดมันแหล่เขาก็ขยัดคัดคัดคัดมันออก บอกเลยว่า before กับ after นะฮะ before คือ มาสีดำๆหลังจากที่เขาอาบไปครับทุกคนมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่ามามันจะเป็นสีใด มันจะเป็นสีใครคือผมว่าบ่ บริเวณใต้คอมันครับค่อนข้างที่สีดำจะน้อยนะครับ เพราะว่ามาตัวเนี้ย หนาขาวคอเหละ นี่มองหนีมัน มองนี่คือยาเลยมองนี่กับมองไตไตเอ่อไตขาโตยมันอะ ละลายเข้ากับแก ขาไตทองมัน <laughs> คือตอนนี้ห้อนมากแล้วก็เหนียวโตมากเลยตอนนี้ นี่นี่ ตัวนี้ตัวผู้นะครับนะทุกคนมันเป็นตัวแม่นะ เป็นตัวผู้นะ ผู้ขนสีสวยมาก โอเคมองบริเวณนี้เขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งหางกันดีกว่าบัดนี้เป็นจุดที่เสี่ยงมากแล้วก็อันตรายสุดๆนะฮะ นี่แหละจุด จุดเสี่ยงตายอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือจุดบอด จุดบอดนะคน <laughs> จุดอันตรายสุด แต่นี่คือสีบอได้ปะ ตอนแรกว่าที่เอากระมังเทราดหางเลยจะเป็นไง แบบนี้ มันคือเขาเส้นเขาเนื้อตัว อันนี้คือต้องขยี้เป็น <laughs> เขาตา อันนี้คือต้องขยี้เป็นพิเศษครับทุกคนเพราะว่ามันมีความแบบ ความแบบสกปรกนิดนึงเนาะ อ่ะต่อนะฮะทุกคนเมื่อกี้แซบนะฮะเข้าตาเออเลือดนะครับ ครับจาก เอาละเรียบร้อยฟังนี้ครับทุกคนมาเบิ่งฟังนี้กันดีกว่าครับ เข้าสิดันโตมากไปฟังนี้เนาะขยับไปบ้างขยับอีกเออลูกขยับอีก ขยับอีกอีกอีก อีกอีกเตะกูเด้อ อาบน้ำมาแต่ละเทียนี่ต้องมาลุ้นนะทุกคนนะ ฮึบ มันนี่ก็เหมือนกันครับทำความสะอาดให้ถึงที่สุด บางที่คันหาบ่ใจบ่ได้เนาะลาดไปเลย อาบน้ำลูกอาบน้ำเออ เบิดแล้ว นี่เมืองความสกปรกมัน โอ้ย มันบ่อาบน้ำรายเดือนนะผมบอกเลยว่าคนหยา แต่ละใครที่เรียนสัตวศาสตร์เนาะบ่มีหม่องฝึกงานก็สามารถมาที่ซอบเพิ่นเกษตรฟาร์มได้นะครับทุกคนอยู่นี่รับ นักศึกษาฝึกงานอยู่ครับ รับทุกเพศทุกวัยนะจ๊ะ นี่ละหลักๆเราก็จะได้เฮ็ดแบบงานทั่วไปเนี่ยครับทุกคนฝึกประสบการณ์นะครับเนาะ วิธีที่นี่ เห็นได้โกงดัก <laughs> โกงหางขึ้น ที่เพิ่งมาขี่ตอนนี้เขาขอลองละ เสียบ่เสียงสอนเขาดิ นี่ครับทุกคนมองบริเวณนี้เนาะก็จะเป็นมองที่สกปรกที่สุดเพราะว่าอยู่ใต้ขี้ตะแลมันครับ กับท้องมัน เอาละก็สิประมาณสำนี้ครับทุกคนมาสิทำการชะร่างมันออกมาเนาะครับเนาะ ความสกปรกมันจะมีกี่เปอร์เซ็นต์มาดูกัน น้ำบอกเลยว่าแรงมากแรงแบบจุใจ เฮ้ย มีขนพอมาทุกคนติด ติดฟองน้ำเต็มอยู่ ล้างกันเลยล้างแขนล้างขา มาแบบนี้ โอเคเอางุ้มไว้ อันนี้ก็ตากไว้ เอาละมาเบิ่งกัน เห็นปะ น้ำย่างคุณน่ะ โอ้สุดยอดเลย บ่ได้อาบน้ำมาหลายมือ ทุกคนมาตัวนี้สีออกไข่ๆแล้วก็เทาๆนิดหน่อย เห็นปะ ที่สำคัญที่ห้ามพลาดก็คือหมองหางมันครับ ซึ่งบางหันเขาเทน้ำแบบเข้มข้นไปคันเขาบ่ล้างมันสิกลายเป็นแบบความเหนียวเนาะหมองนี้เนาะ ก็ต้องชะล้างให้น้องเขา นี่รูปอันนี้ก็ได้หรือขยี้ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องล้างขามัน ใส่ท้องมัน ลุก ถ้าคนคนล้นพักอะ เอาละครับโซนนี้ก็จะอาจเป็นเรียบร้อยมาเบิ่งโซนนี้กันดีกว่า ว่ามันสีคุณก็ยังโซนบางหันบ่ โดยเฉพาะโซนตรงนี้นะครับเนาะก็เข้าใส่น้ำยาเข้มข้นมากที่สุดเห็นคาบองหันนี่เรือละระวังระวัง ฉันพร้อมจะเตะแกได้ทุกเมื่ออันว่า เอาละวันนี้เขาก็ต้องทำการ ล้างเบือนฟังนั่นแหละ โอ้โหคนยังล้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูก ว้าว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  หยุดนะเหยียบสายยางขอร้องอย่าเหยียบสายยาง สายยางหลุด เออ เลือด <laughs> พอท่านได้อาบน้ำแล้วอยู่บักบ้องมึงเหยียบสายยาง เอาตีนออก ตีนตีนตีน ตีน เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีก เออ เออ มาต่อมาต่อบางหันนี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ มาลูกมา เดี๋ยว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  ผมไม่ได้ใส่อาบเลยลูก อาบน้ำให้เย็นๆอย่าดิ้น โอเคครับกดสีประมาณตอนนี้นะครับเนาะเข้าติดตามมันไปจะเข้าก่อน เรียบร้อย ก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เขาตากมันไว้สักประมาณชั่วครู่นะครับเนาะเขาจะนำมันเขาคอกครับไปเบิ่งกันดีกว่าครับคนว่ามันอยู่คอกใดนะครับ นี่มันยังมาห่วงกินอีกอาบน้ำแล้วนะมานี่มาเร็ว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  ฉันหิวน่ะว้าวอาหารเยอะมาก นี่ครับมันก็สิห่วงห่วงกินประมาณนี้แหละเออก็ไปใส่มาใส่เทียห่วงจะกิน อันนี้เอออาบน้ำแล้วนะฮะทุกคน เบิ่งจากผมมันกระเซาะกระเซาะมากๆเลย ทำการเดินไปอันนี้คือคอกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคอกงัวคอกกล้วย คอกม้าก็จะเหลือแค่คอกยีราฟกับคอกช้างนะพี่ มาครับ ย่างขาวอ่ะอาบน้ำไม่ไหมอ่ะ นี่ครับทุกคน ลุงซับ เป็นงัวพ่อพันธุ์ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับเนาะ ราคาแพง ว่าวะนะควายเออบ่ผิด เป็นควายพ่อพันธุ์ราคาแพงที่สุดของชอเพื่อนเกษตรฟาร์มนะครับเนาะ เอาละจะนำมันเขาคอกครับทุกคน มีงัวหลากหลายสายพันธุ์นะครับเนาะอยู่นี่ครับเป็นงัวบราห์มันหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ เอ่อควายดอนนะครับเนาะดอนหน่อยตัวสีขาวๆมันก็ออกลูก วางสิบโมงเช้าวางหินนะครับเนาะ เป็นลูกแรกเลย โอเคครับนี่คอกมันครับผม นี่เลย จะนำมันเข้าคอกนะฮะ ว้าบ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ยังไม่ตายซะหน่อย เอาละเดี๋ยว ทำการแก้เชือกมันก่อน ซึ่งตอนนี้มันกำลังเฮ็ดอย่างบางอย่าง บ้องมานี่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 อย่ามึงกินน้ำอย่ามึงกินน้ำ แกะเชือกให้อยู่นิ่งๆลูก นี่ อันนี้คือขุมมันนะครับนะ โอเคเรียบร้อย ดูจากผมมัน ตัดลงให้ดีหน่อย เอาละครับทุกคนสำหรับการอาบน้ำม้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าการอาบน้ำมาเนี่ยมันมันเสียทุกอย่างเลยเพราะว่ามัน ยังไงอ่ะสัญชาตญาณมันเนาะอาบน้ำอย่าไปอาบอยู่หลัง ดากมันมันเตะเอซีได้นะครับเนาะอันตรายมากๆเลยโอเคกันภัยเรียนสัตวศาสตร์ก็ คงจะรู้ดีเนาะว่า มองได้มันเข้าว่าใดเข้าได้เอาเป็นว่าในครั้งนี้นะครับเนาะก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนคันไทยมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย นี่คือควายพ่อพันธุ์ รุ่งทรัพย์ ตัวใหญ่มากสวยแล้วก็หน้าตาโคตรหัก ตากลมๆโตๆมุมิมุมิ นี่คือน้อนนะ